สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ อยู่กับแม่สมศรีอีกแล้วนะคะ วันนี้ลางานหนึ่งวัน วันนี้วันจันทร์วันที่ 5 เดือนสิงหา ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจให้แม่สมศรี วันนี้ไม่ได้ไปทำงานตอนที่แรกก็กะว่าจะได้ไปทำงานปกติ แต่มีเหตุพี่น้องค่ะ ลูกสาวพ่อใหญ่เปลี่ยนเวรคือนางมีประชุมนางมี meeting นัดพิเศษสำหรับผู้ปกครองนางก็เลยเลื่อนนัดไม่ได้ นางก็เลยให้แม่สมศรีนี่แหละ เป็นคนนำพ่อใหญ่ไปที่โรงพยาบาลนี่แหละค่ะ แม่สมศรีกับลูกสาวพ่อใหญ่ก็สลับกันไปค่ะอาทิตย์ไหนถ้าแกไปได้ แกก็จะพาพ่อใหญ่ไป อาทิตย์ไหนถ้าแม่สมศรีไปได้แม่สมศรีก็จะสับเปลี่ยนกัน เพราะว่าพ่อใหญ่ถึงจะมาอยู่บ้านแล้ว แต่ก็ต้องไปหาหมอจันทร์พุธศุกร์พี่น้องอาทิตย์ละ 3 วันก็ยังไปเหมือนเดิม หัวหมุนกันไปค่ะพี่น้อง แต่ดีหน่อยคือแก happy แกบอกว่าแกไม่อยากจะไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ถึงเขาจะดูแลแกตลอด 24 ชั่วโมง มีนั่นมีนี่ให้กินแต่มันก็ไม่ได้ว่ามีความสุขเหมือนอยู่ที่บ้าน ตอนนี้ก็กำลังจะออกตัวเดินทางแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เตรียมตัวแล้วนะคะ เตรียมตัว going to hospital, yeah, today.
Yeah.
Yeah. เตรียมตัวค่ะพี่น้องค่ะ หน้าดำเคร่งเครียดนะคะ มาด้วยคลิปสั้นๆนะคะพ่อใหญ่ก็เตรียมตัวเตรียมโทรศัพท์ เตรียมยา เตรียมใบ Where is the card of the you need to take the card. Let me check. This the new one, you see. 10 o'clock คือหมอนัด 10 โมง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ 9 โมง เราก็กำลังเตรียมตัวจะออกจากบ้านก็จะวุ่นๆกันหน่อย แม่สมศรีตื่นขึ้นมาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้แก คือแม่สมศรีต้องช่วยแกหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขนาดแกจะขึ้นบันไดแกก็ยังไม่ค่อยจะมีแรงค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ปล่อยลูกไว้อยู่บ้านกันเอง นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะชีวิตเมืองนอก ถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาก็ต้องลำบากหน่อยก็คือ เราก็ต้องช่วยเหลือกัน พ่อใหญ่ไปบอกลูกสาวว่าเออฉันกำลังจะเตรียมตัวออกไปแล้ว แม่สมศรีก็หาโทรศัพท์หารองเท้าใส่ไปนะคะเพื่อนๆนะเพราะว่าแม่สมศรีจะเป็นคนขับรถปกติแกก็จะขับรถเองนู่นนี่นั่นเนาะพี่น้อง นี่แหละ ก็จะยุ่งยุ่งๆกันไปค่ะ ในแต่ละวันในแต่ละครั้งเพื่อนๆ คืออะไรที่เราทำได้เราก็ทำช่วยเหลือกันนะคะ คือแม่สมศรีก็จะเอาครีมไปเพราะว่าเราเป็นคนที่มือแห้งเพื่อนๆ เราก็จะมีครีมติดใน ครีมก็จะหมดแล้ว ก็จะมีครีมที่ติดอยู่ใน เอาไม่ออกมา ที่อยู่ในขวดนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะสู้กันไปขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ ระหว่างที่เราเตรียมตัวจะไปที่โรงพยาบาลแม่สมศรีก็โทรศัพท์ power bank นู่นนี่นั่น เพราะว่าการที่เราไปที่นั่นเราไปนั่งรอนานมากนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้องไปโรงพยาบาลด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ